น็อต วิศรุตเคลื่อนไหวกลาง IG ทิมพิธาหลังโพสต์ภาพอุ้มลูกสาวประกาศชัยชนะ สถานการณ์เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งแถลงข่าวผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกหก เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที มีผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สามสิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด จากประมาณ ห้าสิบสอง ล้านกว่าคนพรรคก้าวไกลผลคะแนน สสแบบแบ่งเขตได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งแบบบัญชีรายชื่อ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด คะแนน โดยทางด้าน ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมแอททิมปิตะ โพสต์ภาพอุ้มลูกสาว น้องพิพิม พร้อมระบุว่า We got this ซึ่งก็มีคนวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ถล่มทลาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ น็อต วิศรุต สามีของซุปตาดัง ชมพู่อารยา ก็ได้เข้ามากดไลค์ภาพทีมอุ้มลูกสาวประกาศชัยชนะด้วย